โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยนะครับ อ่า วันนี้จะมาอ่ะทำให้หายข้อข้องใจของสองรูนนะครับ ก็รูนแรกมีชื่อรูนว่า อ่า critical นะครับ ก็คือเมื่อติดคีแล้วจะสร้างความเสียหาย critical เพิ่มขึ้นนะครับ ความแรงคีจะเพิ่มขึ้นว่างั้นแหละครับ ถ้าติดเลขสีทอง ก็รูนต่อไปเป็นอ่ะโจมตีธาตุนะครับ ก็คือบวกพลังโจมตีธาตุทุกธาตุเลยนะครับ ก็บวกเข้าไปเลยเพียวๆนะครับ สองร้อยสี่สิบสี่ ก็เพื่อเป็นการทดลองนะครับ ก็จะเป็นรูนเลเวลหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ อ่า แล้วรูนชุดที่สามนะครับ ก็คือการแปลงธาตุนะครับ ก็คือ อ่า ตัวคูณของธาตุนะครับ อ่า เรามาดูกันว่าอันไหนจะยิงแรงกว่ากันนะครับ ก็มาทำให้หายข้อสงสัยกันนะครับว่า อ่า เราใส่โจมตีธาตุลงดันจะแรงขึ้นไหม ก็มีข่าวมาแว่วๆว่าเขาใช้ลงดันแล้วก็ยิงแรงขึ้นนะครับ อ่า ขั้นแรกไปดูค่าสถานะผมก่อนนะครับ ก็ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ ก็คุณสมบัติธาตุตอนนี้ผมอยู่ อ่ะ พลังโจมตีธาตุดินอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับ ก็แปลงธาตุดินอยู่ที่ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอดูรูนก่อนนะครับ อ่า เป็นรูนโจมตีธาตุนะครับ อ่า เราเอารูน critical standard ก่อนนะครับ อ่า ตาแปลงธาตุอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ธาตุดินเหลือแค่ สามพัน กับ แปดสิบเก้า นะครับ อ่า สำหรับ dungeon ที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็น ดันหลายคนนะครับ กับดันทดสอบธาตุเลยนะครับ อ่า ไม่ใช่สิ เป็นเกาะลึกลับนะครับ ก็ใช้ธาตุในการโจมตีนะครับ ก็จะมาลองให้ดูนะครับ ทั้งสามรูนเลยนะครับ ก็อันดับแรกก็เป็นเงาแห่งพิภพก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตล็อกกล้องนะครับ ก็เราไปเช็คดูก่อนนะครับ อ่า เป็นรูน critical นะครับ เปลี่ยนเป็นอาวุธนะครับ อ่า อาวุธพวกนี้จะเพิ่มอันนี้นะครับ เอาเป็นอาวุธธรรมดาแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไม่ติดขี้เอา เดี๋ยวการทดลองจะอันนี้เกินไป อ่า เอาเป็นมีดแล้วกันนะครับเนาะ อ่า เรามาดูค่า status เราอีกทีนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ อ่า พลังโจมตีธาตุดินอยู่ที่ สามพันหกสิบสอง นะครับ ก็นี่คือ อันนี้นะครับ แล้วก็ critical นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็บวกมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็น สองร้อยสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เราไปลองกันเลยครับ กับรูนเสียหาย critical นะครับ กด หกสิบ แล้วก็กดมานะครับ ปั๊บ อ่า ไม่ติดคีย์นะครับ ยัดดู critical โห อัตราคีย์ สี่สิบ บวกไม้อีก ห้าสิบ ไม้ติด โอ้ เหลือจะเชื่อ โอ้โห critical เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงบอทไม่ติดนะครับ แม่ เหตุการณ์ปกติครับ อย่าซีเรียสครับ โอเค กดเหมือนเดิมนะครับ ก็เราจะเน้นเป็น critical นะครับ เพราะว่ามีโอกาสติดเยอะกว่านะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ ได้อยู่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ ตีเป็น เจ็ดสิบเอ็ด แล้วกันเนาะครับเนาะ ก็ยิงธรรมดาอยู่ที่ สามสิบสาม นะครับ ก็ขอจดโน้ตไว้ก่อนนะครับ ที่อยู่ที่ เจ็ดหนึ่ง นะครับ อ่า ยิงธรรมดาอยู่ที่ สามสิบสาม นะครับ ก็นี่คือรูนชุดแรกนะครับ ต่อไปเป็นรูนชุดที่สองนะครับ ก็คือใส่โจมตีธาตุไปเลยนะครับ เน้นๆนะครับ ก็อีกเม็ดหนึ่งผมหา critical ไม่ได้นะครับ ก็เลยถอดเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ผิดเพี้ยนอะไรมากนะครับ ก็ถ้าใส่รูนอันนี้ อ่า รูนโจมตีธาตุนะครับ ก็พลังเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ กด หกสิบ กด อ่า ม้านะครับ ปั๊บ อยู่ที่ หกเก้า นะครับ อยู่ที่ หกสิบเก้า ยิงธรรมดาอย่าติดที่ โอ้ ห้าพันหนึ่ง ก็ติดที่นะครับ อ่า ถ้าตีคีก็ ไม่นับแล้วกันนะครับเนาะ โอเคครับ เป็นรูนถัดไปเลยนะครับ ไม่ได้สิ เราต้องดู อ่ะ อ่า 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 รูนเขาอาจจะยิงไม่ติดคีอาจจะแรงขึ้นก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวขอทดสอบอีกสักทีนะครับ ก็ดูจากอัตราคริติคอลแล้วก็จะสังเกตได้ว่า อ่า เจ็ดสิบเอ็ด หกสิบเก้า ก็ห่างกันประมาณ สองพัน เลยนะครับ ก็กด ห้าสิบ ยิงครับ ห้าพันสอง เมื่อกี้ ห้าพันหนึ่ง อย่าติดขี้ได้ไหม อ่า สามพันสี่ นะครับ ก็แรงกว่าข้างบนนะครับ สามสิบสี่ อ่า จะสังเกตได้ว่า อ่า ถ้าติดคีอ่า สายคริติคอลจะแรงกว่านะครับ แต่ถ้ายิงธรรมดา อ่า โจมตีธาตุแรงกว่านะครับ อ่า ต่อไปมีอัตราการแปลงธาตุเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า อัตราการแปลงธาตุดินเป็น เก้าจุดห้า นะครับ แล้วก็พลังโจมตีธาตุดินอยู่ที่ สามพันสอง นะครับ อ่า เรายังไม่ได้ให้ดูอันนี้เนาะ ถ้าเราใส่โจมตีธาตุเพียวๆนะครับ ธาตุเราจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ธาตุอยู่ที่ สามพันสาม นะครับ ก็ต่างกัน หนึ่งร้อย นะครับ แต่ได้อัตราการแปลงธาตุดินเพิ่มขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูกันว่าจะต่างกันไหมนะครับ โอเค ไปเลย ก็คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ มา มาเพื่อพิสูจน์นะครับเนาะ เจ็ดพัน นะครับ ก็เจ็ดสิบ อู้ แรงกว่าข้างบนนะ อย่าติดขี้ สามสิบสาม อืม ตัวเลขค่อนข้างห่างกันพอสมควรนะครับ ก็โจมตีธาตุ อันนี้กันเป็น อัตราการแปรธาตุ โอเค โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว อี พี สอง ก็มันเกิน สิบ นาทีแล้วเนาะสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อ อี พี สอง เป็น อ่า ด่านทดสอบธาตุเอาแล้วกันนะครับเนาะ ไม่ใช่สิ อ่า เป็น แดนแล้วกันนะครับ ก็ในแดนเขาต้องใช้พลังโจมตีธาตุค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า ธาตุค่อนข้างมีผลในการลงแดนนะครับ โอเค โอเคครับ ก็เดี๋ยวให้ดูผลสรุปนะครับ อ่า นี่คือผลสรุปที่ได้นะครับ อ่า นี่ครับ นี่คือผลสรุปที่ได้นะครับ ก็จะ อ่า เสียหาย critical นะครับ อันนี้คือ rune เสียหาย critical นะครับ ก็ถ้าติดคีนะครับ ก็จะได้อยู่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แต่ถ้ายิงปกติก็จะได้อยู่ สามหมื่นสามพัน นะครับ อันนี้เป็น rune โจมตีธาตุนะครับ อ่า นี่คือ rune critical นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้แล้วกันเนาะครับเนาะ อ่า นี่เป็น rune critical นะครับ ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ rune critical ต่อไปเป็น rune โจมนะครับ โจมตีธาตุก็โจมตีธาตุเน้นๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะ อันนี้คือติดคีนะครับ ติดคีอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ สำหรับการโจมตีปกติหรือถ้าไม่ติดคีก็จะอยู่ สาม สามหมื่นสี่พัน นะครับ ซึ่งเบากว่าข้างบน พันหนึ่ง นะครับ ก็ขอเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันนะครับ แล้วการแปลงธาตุนะครับ ก็ถ้าติดคีนะครับ ก็ได้อยู่ เจ็ดสิบ นะครับ ก็ เจ็ดหมื่น นะครับ ถ้ายิงปกติถ้าไม่ติดคีก็อยู่ สามหมื่นสามพัน นะครับ ซึ่งเบากว่า โจมตีธาตุตรงนี้นะครับ ก็สรุปทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เสียหายขี้แรงที่สุดนะครับ ก็เป็นข้อยืนยันกันเลยนะครับ ว่าเสียหายขี้ที่ค่อนแรงที่สุดนะครับ สำหรับการลงดันแบบ อ่า ทั่วไปหรือ นี่นะครับ ลงดันทั่วไป อ่า ด่านธาตุนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไว้เดี๋ยวลองมาเทสกันอีกทีนะครับ แล้วก็เกาะลึกลับนะครับ ค่อนข้างมีผลนะครับ ก็เดี๋ยว อี พี ต่อไป จะทำแยกเป็นเกาะลึกลับกับ ด่านทดสอบธาตุแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปผมก็ ฝาก อ่า ฝากกดแชร์กด อ่า ติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ